ถ้าหากจะเปรียบชีวิตของเราเหมือนดังละครมีทั้งขมขื่นมีทั้งหวานชื่นรวมกัน หมุนเปลี่ยนเวียนไปหลายครั้ง ชีวิตยังไม่เคยสมปองยามแพ้นั้นเศร้า ชนะนั้นสุข ทุกไกล แต่คน บางคน สู้ทนด้วยใจมัน แต่คน บางคน ทนอยู่อย่างสิ้นหวัง แม้ว่ายังมีความหวัง ชีวิตเรายังพอดิ้นรน จะทุกข์หรือสุขจะชื่นหรือเศร้า เราทน แต่คน บางคน สู้ทนด้วยใจมัน แต่คน บางคน ทนอยู่อย่างสิ้นหวัง แม้ว่า ยังมีความหวัง ชีวิตเรายังพอดิ้นรนจะทุกข์หรือสุขจะชื่นหรือเศร้า เราทน
อีพริ้ง ทำไมสันดานแกมันถึงได้เป็นอย่างนี้ หน้าด้านหน้าทนหาอะไรเปรียบไม่ได้เลย ฉันละอายชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆ แกมันไม่อายหรอก ไม่เคยรู้สึกอะไรนอกจากอยากจะมีผัว ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้สันดานต่ำๆของแกละ แกอยากจะท้องไม่มีพ่อเหรอฮะนางพริ้ง
ดิฉันน่ะไม่รู้จะจัดการยังไงกับแม่คนนี้แล้วล่ะค่ะ เตือนดีๆก็แล้ว ดุด่าก็แล้ว เขาก็ไม่ยอมจะฟัง
เลี้ยงมันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ชอยเอ้ยพี่ละอ่อนใจจริงๆ
ดิฉันก็เกรงใจคุณพี่ค่ะ คุณพี่อุตส่าห์เอามาเลี้ยงแบ่งเบาภาระของดิฉันลงไป แต่มันก็กลับสร้างปัญหาให้คุณพี่ต้องลำบากใจ
อืมพี่ก็สงสาร เห็นว่าเป็นน้องคนเล็กห่างจากช้อยก็หลายปี แล้วอีกอย่างหนึ่ง ช้อยก็มีครอบครัวต้องรับผิดชอบ พ่อแม่ก็ตายไม่มีใครดูแล อืมนี่แม่ช้อยจะย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆก็ช่วยกันเตือนๆบ้างสินะหืม พี่เราเป็นห่วงมันจริงๆค่ะ ตอนนี้หลับแล้วหรือไม่ปริก
หลับแล้วเจ้าค่ะ พอทานนมเสร็จก็หลับปุ๋ยเลย เอ๊ะ นี่แม่พริ้งก็ไปไหนแล้วเจ้าคะ
ไม่รู้สิเขาไม่ได้ใช้ไปไหนเนี่ย
อืมจะวานไปเฝ้าคุณนิดสักหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรละจ้ะ ประเดี๋ยวฉันเข้าไปดูเองก็ได้
เออนี่แม่ช้อย คุณพระของแม่ช้อยน่ะตกลงเขาเลิกกับเมียเก่าแน่เหรอ
ค่ะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะย้ายมาอยู่กับดิฉันที่บ้านใหม่นี่แหละค่ะ
อืม ดีละ พ่อแม่ลูกจะได้อยู่กันครบหน้า เห็นตานิดแล้วก็อยากให้แกอบอุ่นมีพ่อมีแม่พร้อมหน้าพร้อมตา
อืมคุณช้อยย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยดีนะคะ คุณประเทียบจะได้หายเหงา
ไม่ใช่หายเหงาอย่างเดียวฉันจะได้มีคนมาช่วยปราบนางพริ้งด้วย
โอ้ย ปริกว่าปราบไม่อยู่แล้วล่ะค่ะต้องหาทางรักษา
อืมข้าก็ว่าอย่างนั้นละ
ค่ะ
พริ้งมันเป็นอะไรถึงต้องหาทางรักษา
เป็นโรคค่ะ
โรคอะไร
โรคอยากมีผัวค่ะ แหมชงหวานๆนะแป๊ะ
ไล่ไล่ไล่
แล้วให้แก่เท่าอายุคนกินด้วย
ใครกินอ่ะ
คุณประเทียบสีของดียาน
ชื่อนามสกุลแปลกเลยนะ
นี่ใส่น้ำตาลอีกหน่อยสิเมื่อวานนี้เขาหาว่าเอาน้ำล้างถ้วยไปให้เขากิน
ไล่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 
ทั้งด่าทั้งแช่งแปะใหญ่เลย
มิน่าอัวถึงสวยขายไม่รีไปทางวังอ่ะ
อืม แปะ เอ้ย <laughs> เฮียจ๋าขนมนั่นคงอร่อยนะ
ห้าร้อย
<laughs> มันคงหวานมันดีนะ เออเฮีย <laughs> พอจะมีเหลือสักอันไหมจ๊ะฮะ
แหมขนมอังเลียว อีหนูเอาไปกินเลย
<laughs>
อืม
เออขอบใจจ้ะ
เออ
ความจริงอ่ะฉันอยากจะซื้ออ่ะแต่ไม่มีตังค์เลย เขาว่าได้แต่ใช้ฉันเงินทองก็ไม่เคยให้
ว่าให้อีกอันหนึ่ง
หืม
ฮะ
อีกอันเหรอ
ลืออะไรเก็บไว้กินอ่ะ
<laughs> อุ้ยเฮียนี่น่ารักจริง
ว่าแถมกาแฟให้ด้วย
โอ้ยพอพอแล้วละจ้าเดี๋ยวเฮียขาดทุนแย่
ไม่เป็นไร ลือน่ารักว่าชอบ ว่าไปก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้จะซื้อขนมมาฝากอีก
จ้า จ้า
ไปละ วางกิมแรง เก เก
ขายดีๆนะ
เก
ว้า เฮ้ย พร่องไหม <laughs> จงรับคำแช่งคำด่าแทนฉันด้วยเถอะนะ <laughs> ไอ้แปะ ถ้าไม่ปลีกฝันถึงหลงจู้มันก็ต้องเป็นศูนย์เพราะหลงจู้ตายไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็ฝันว่าหลงจูน่ะเอามือมาจับ
อืม
<laughs> มือห้านิ้ว มันก็ต้องเลขห้า
ว่าแต่ว่าแม่ปริกน่ะคิดถึงหลงจู้มากหรือเปล่าถึงได้ฝันสัปโดกสัปดนอย่างนั้นแล้วเอามาคิดแทงหวยเดี๋ยวก็ไม่ถูกหรอก
โธ่คุณประเทียบคะ หลงจูน่ะแกตายไปนานแล้ว อีฉันจะไปคิดถึงถึงขนาดนั้นเชียวเหรอคะ
อ้าวถ้าไม่ปริกว่าแม่น คิดมา ฉันจะฝากแทงด้วย
อืม
เออ ประเดี๋ยวอย่าลืมต้มโจ๊กให้ตานิดนะ เย็นๆเราจะได้เดินเอาไปให้ด้วยกัน
ค่ะไม่ลืมหรอกค่ะ เออคุณช้อยวันนี้เลยออกมาคุยด้วยไม่ได้ต้องเฝ้าลูกชาย
เด็กตัวแค่นะ เป็นไข้ธรรมดาธรรมดา ต้องให้ไอ้หมอฝรั่งมารักษา
เอ๊ะ คุณประเทียบทราบได้ไงคะว่าคุณช้อยน่าจะเอาหมอฝรั่งมารักษา
ก็เห็นคุณพระผัวแม่ช้อยเขาพูดว่าเขาจะไปตาม
อืมหมอฝรั่งประเดี๋ยวก็เอาเข็มโตๆมาฉีด โถแล้วเด็กตัวนิดเดียวน่าสงสารนะคะ
ก็นั่นน่ะสิ อ้าวพริ้ง นี่ บอกให้มันชงแก่ๆหวานๆให้หรือเปล่าบอกค่ะ อือหืออืมตาย ทั้งจืดทั้งเฟือนนี่หล่อนจะเล่นอะไรกับฉันเนี่ย พริ้งเปล่าค่ะไอ้เจ๊กมันชงให้อย่างนี้เองอะค่ะ ไอ้เจ๊กเวนเนี่ย มันต้องเจ๊ง พินาศย่อยยับ ซื้อมันทุกวันอะ แต่ตังจากเราไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
มันยังเอาน้ำเหมือนน้ำล้างหัวล้านมาให้ฉันกินอะ
โอ้โห
มันต้องเจ๊งไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
จะมาคุณไอ้แปะตายแล้วอย่าเกิด
อ๋อเจ้าคุณ <laughs> ยังไม่นอนอีกเหรอคะ
อ๋อ
ปริกขอน้ำชากินหน่อยสิ
ค่ะ
ยังไม่ง่วงเลยจ้ะเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ดีขึ้นค่ะ
นี่วันนี้ข่าวออกมาไม่ดีเลย
ข่าวอะไรคะ
ก็ไอเรื่องที่ฝรั่งมันรบกันล่ะสิ ฉันละวันวันว่ามันจะมาถึงเรา
อืมไปกลัวอะไรกันมันจะรบก็เรื่องของมัน อยู่ไกลกว่าเราตั้งเยอะ มันจะมากระทบกระเทือนอะไรคะ
ถึงไกลมันก็ต้องกระทบกระเทือนบ้างละอย่างน้อยๆข้าวของก็ต้องแพงขึ้น ไม่เชื่อคุณประเทียบก็คอยดู
โธ่เรื่องมันยังไม่เกิดหน้าเจ้าคุณ นี่เมื่อตะกี้นะฉันไปเจอหมอฝรั่งที่บ้านแม่ช้อยเข้ามารักษาตานิดค่ะ
อุ้ยหน้าตาดีเชียวค่ะ
แกเป็นลูกพระชาญที่สมัยก่อนเคยอยู่กระทรวงวังไงคะ
อายุสามสิบห้า
ท่าทางดีดีค่ะเปิดคลินิกรับคนไข้เอง
ยังโสดด้วยค่ะ
<laughs> มีความรู้ด้วยมีฐานะดีแถมมีรถขี่ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเธอสนใจเข้าไปทำไม
อ้าว ฉันอยากจะจับให้นางพริ้ง ต้องรีบหาผัวให้มันก่อนมันจะท้องไม่มีพ่อ
หมอคนนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ ถ้าแม่พริ้งไม่ชอบ ก็ไม่รู้จะไปหาใครที่มันดีกว่านี้อีกแล้ว
อืมก็ลองดู ถ้าหมอเขาเล่นด้วย บางทีโลกที่อยากจะมีผัวของนางพริ้งจะได้หายขาดสักที เออเขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อหมอพินิจค่ะ หมอพินิจ ชื่อเพราะดีแก่ไปหน่อยอายุตั้งสามสิบห้า แต่มีฐานะดี นี่นะสิคือจุดที่ฉันสนใจ และแล้วหมอพินิจก็ก้าวเดินเข้ามาในสนามแม่เหล็กของคุณพี่ประเทียบ โดยมีคุณพระสามีพี่ช้อยเป็นตัวเชื่อม ส่วนฉันน่ะเหรอ ก็ต้องทำหน้าที่เป็นตัวล่อ เป็นจุดดึงดูดของสนามแม่เหล็กแห่งนี้ <laughs> แล้วหมอพินิจน่ะเหรอจะไม่ติด กลัวแต่จะติดไม่หลุดเท่านั้นเอง ฉันเริ่มสนิทกับหมอพินิจมากขึ้น คุณพี่ประเทียบพี่ช้อยแม้แต่แม่ปริกต่างก็เป็นใจสนับสนุนส่งเสริมเต็มที่ ดูทุกคนต้องการจะผลักฉันให้ไปไกลจากอกซะจริงๆ ฉันก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ฉันเองก็ต้องการจะไป ไปให้พ้นจากสภาพของอีพริ้ง และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงหมอพินิจพูดขอฉันแต่งงาน ฉันจำเป็นต้องแต่งตัวให้สวยสวยสมกับที่ฉันจะเป็นคุณพริ้งแม้เหตุการณ์บ้านเมืองศึกสงครามจะทำให้ข้าวของแพงเสื้อผ้าหลายๆอย่างที่ฉันอยากได้จะต้องซื้อหาเอาในตลาดมืดแต่หมอพินิจก็หาให้ฉันและจะทำให้ฉันพอใจทุกอย่างในวันแต่งงานของเรานอกจากแม่ของเขา เออ เชิญคุณหญิงอวยพรคู่บ่าวสาวค่ะ
อุ้ยอวยพรอะไรกันนักหนาตอนรดน้ำฉันก็ให้ไปแล้วไปเจ้าคุณฉันง่วงแล้วไปนอน
เออแต่แต่คุณหญิงฉันฉันคิดว่าเออ
นี่นี่นี่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องคิด ฉันน่ะทรมานสังขารมาทั้งวันลมจะใส่อยู่แล้ว
จ้ะจ้ะเออ
อืม
ผมเลยลาคุณประเทียบกับคุณช้อยเลยนะ
คุณหมอพินิจคะ ดิฉันฝากพริ้งด้วยนะคะ
คุณช้อยไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะทำหน้าที่สามีที่ดีที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ พริ้งจ๋า เวลาเนี้ยพริ้งมีชีวิตใหม่แล้วพริ้งต้องเริ่มมันให้ดีการที่คนสองคนน่ะจะมาร่วมชีวิตเดียวกันมันจำเป็นต้องมีความเข้าใจความรักและความอดทน
ฉันจะอดทนพี่ช้อยแต่ไม่รับรองนะว่าเรื่องมันจะไม่มีบทบู๊ ก็ดูเขาทำเขาสิ พริ้งหมายความว่ายังไง
เอาละจ้า คุณพี่คะมันดึกแล้ว เรากลับกันดีกว่าค่ะประเดี๋ยวคุณหลวงกับคุณพระอาจจะเป็นห่วง
เออไปสิจ๊ะสำล้อคงรอเราอยู่
ค่ะ พริ้งจ๋า พี่ดีใจสุขใจที่สุดที่พริ้งมีความสุข มีชีวิตที่ดีกว่าที่เคยมี พริ้งต้องทำใจตัดใจเรื่องคุณหญิงแกบ้างนะจ๊ะ อย่าเอาแต่อารมณ์ยังไงยังไงแกก็เป็นแม่ของสามีของเราเราต้องเคารพและให้อภัยแก